ช่วยด้วย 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 ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ขอกระสุนหน่อย ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
สวัสดีครับฟู
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ของอยู่นี่คุณนะ
ขอบ
ขอของหน่อยของหน่อย
ขอ
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ช่วยด้วย ขอของหน่อย ขอโทษ
ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณนะ skill cooldown อยู่ ช่วยด้วย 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 ขอบคุณนะ ด้วย